นะครับ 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 มีคนฝากเงินมาให้ครับ 400นอนตรงนี้ประจำไหมครับ
นอนประจำไม่มีที่นอน
ไม่มีที่นอน แล้วตอนเช้าไปอยู่ไหนครับ
ตอนเช้าผมก็ไปเอาข้าววัด
แล้วเข้าวัดเหรอ วัดไหนครับ อ๋อวัดศรีบุญเรืองเหรอครับ อ๋อน้าไม่ได้ทำงานเหรอครับ
ไม่สบายทั้งวัน
ไม่สบายเป็นอะไรครับ
โรคเบาหวาน
โรคเบาหวาน เป็นมานานยังครับ
ตอนช่วงโควิด
อ๋อ แล้วไม่มียากินเหรอครับได้ไปหาหมอไหมครับ
ตอนแรกผม
ครับ อะไรนะครับ
กินเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ดีขึ้น
อ๋อยาเหรอครับ
ยังไง
ยาของโรงพยาบาลไหนครับ
ตอนโรงพยาบาลนพรัตน์
อ๋อใช้บัตร30เหรอครับ
เมื่อก่อน ผมใช้เงินเมื่อก่อน
อ๋อ
ใช้เงินแล้วเมื่อก่อนเพราะว่าผมเอา ได้เงินประกันสังคมมาผมก็เลยใช้เงิน
อ๋อ แล้วตอนนี้อะครับ
ตอนนี้ผมก็เลย ไปที่บ้านผมก็รักษาแล้วแต่ว่าเงิน
กลับไปรักษาที่บ้านจังหวัดไหนครับ
จังหวัดขอนแก่น
อ๋อหมายความว่าถ้ายาหมดก็กลับไปเอายาที่บ้านเหรอครับ
ใช่ครับออกจากกรุงเทพไปอยู่บ้านนะครับ ไปรักษาอยู่ตั้ง
ดี2 ปีดีขึ้นไหมครับ
มันก็ไม่ดีขึ้น
เบาหวานมันมีอาการยังไงครับ
มันก็เหนื่อยมันก็กินข้าวไม่ค่อยได้
ข้าวไม่ค่อยได้
ครับ มัน ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ ทำงานอะไรก็ ไม่มีจิตใจที่จะทำมัน
นอนหลับไหมครับ
นอนมันก็หลับอยู่ครับ
แล้วมีแรงไหมครับ
แรงนี่ไม่มีเลย
ไม่ค่อยมีแรง
ครับ ตอนผมเป็นแรกๆนี่เดิน เดินไปแค่20 เมตรนี่ยังไม่ได้เลย
เป็นยังไงครับอาการเป็นไงครับ
มันเหนื่อยมันไม่มีเรี่ยวแรง
โอ้
ผมว่าโอ้ผมไม่ไหวน่าจะตายแน่แล้ว
ครับ
ไม่ไหวผมว่าโอ้ ตอนแรกๆมันก็พอมีเงินอยู่มันก็รักษาไปเรื่อยได้
ตอนนั้นทำอาชีพอะไรครับ
เป็นรปภครับ
อ๋อเป็นรปภของบริษัทไหนครับ
ของบริษัทเจทีการ์ดนี่อยู่ลาดพร้าวซอย 1
อืมครับ
ก็เป็นอยู่นานเหมือนกันนะครับ ได้ประกันสังคมเป็นแสนอยู่ก็รักษาตัว ทีนี้มันไม่ได้ส่งประกันสังคมต่อเนื่อง
อ่า
เอาเงินมารักษาตัวเอง โอ้ ไม่ไหว เดี๋ยวนี้ ว่าจะไปทำรอพออีกมันก็ดูแล้วมันก็ไม่มีคนไม่ค่อยมีแรง
ไม่ค่อยไหวเลย
ครับ
นะจบวุฒิอะไรครับ
ก็ไม่ได้จบวุฒิอะไรหรอกครับก็จบ แล้วรุ่นผมตอนนั้นมันก็มีแค่ป.7 เท่านั้น
ป.7
ครับ
ที่ กลางคืนนอนที่ตอนเช้าก็ไป
ก็ไปเอาข้าวที่วัดแล้วก็
แล้วก็ที่วัดแล้วก็อยู่วัดต่อเลยครับ
ไปพักผ่อน กลางวันที่ สวนสาธารณะศรีนครินทร์นะครับ
อ๋อตรงขวามือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรง BTS ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนั้นแหละ
อ๋อ อยู่อย่างนี้ประจำทุกวันอยู่อย่างนี้เหรอครับ
ครับ
ไม่ได้ทำงานอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ก็เงินก็ไม่มี
เงินก็ไม่มีครับก็อาศัยว่ากินข้าววัด
มีคนมาให้เงินบ้างไหมครับ
มันก็มีบ้างนานๆมัน
ตรงนี้เหรอ
ก็ ตรงนี้บ้างตรง ที่ศรีนครินทร์บ้างนะ
ให้เท่าไหร่ครับให้กี่เท่าไหร่
บางคนก็ 20 50 100บ้างแล้วแต่
อ๋อ แล้วไปซื้ออะไรกินครับ
ก็ซื้อน้ำซื้อยากันยุงซื้ออะไรนะครับพวกนี้
แล้วไม่ได้ดูดบุหรี่ไม่ได้กินนะ
บุญ ตั้งแต่ไม่สบายมาก็เลยเลิกทั้งบุหรี่ทั้ง เหล้าทั้งอะไรไม่เอาเลย
โอ้นี่กี่ปีมาแล้วครับที่เป็นเบาหวานเนี่ยครับ
ตั้งแต่โควิดแล้วก็5-6 ปีแล้ว
โอ้ นี่อยู่อย่างนี้มา5-6 ปีแล้วเหรอเนี่ย
ครับก็อยู่อย่างนี้แหละ ก็มีกลับบ้านไปอยู่2 ปี
อ๋อ กลับบ้านไป2 ปี
ครับก็เพิ่งมาได้ยังไม่ถึงปีครับ
แล้วขึ้นมาทำอะไรอะครับขึ้นมากะว่าจะขึ้นมาทำอะไรครับ
แต่ว่าถ้าอาการดีขึ้นก็จะว่าตามระบบคอต่ออีกครับ
อ๋อแต่อาการมันไม่ดีขึ้น
มันไม่ดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไปมาเดินไปมาได้แต่ว่ามันจะอดหลับอดนอนไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยมันอดหลับอดนอนได้เดี๋ยวนี้มัน
เพราะว่าเราพอมันอดหลับอดนอนได้นะครับเอ้ย
ครับ
ไม่ใช่เราพอมัน ทำ12 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
12 ชั่วโมงครับ
มัน
บางครั้งถ้าควงกะก็ต้อง
คือ ก็ต้องควง
ควง 24
แล้วมันอดหลับอดนอนด้วย
ครับ
เลยทำไม่ได้
ครับนั่นแหละ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ผมควงอุตลุดมันมาจากว่าเรา
โอ้
ไม่ได้พักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า
แล้วตอนกลางคืนก็มาใส่นอนตรงนี้ทุกวันเลย
ครับ
แล้วตอนนี้กินยาอยู่ไหมครับทุกวัน
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินหรอกครับ
ไม่กินเพราะว่า
เพราะว่าผมว่ามันก็ไม่ดีขึ้น
อ๋อมันไม่ดีขึ้นก็เลยไม่กินใช่ไหมครับ
มันทั้งปวดขาทั้งชาทั้งอะไรทั้ง
อาการยังไง
ตามขาตามอะไรตาม กล้ามเนื้ออะไรมันชาไปหมด ที่เขยผมเขาก็เป็นถึงขั้นต้องฉีดยาทุกวันนะครับ
ฉีดที่ไหนครับฉีดเองครับ
เขาฉีดเองครับ
ฉีดเองด้วย
ครับ
ทำไมฉีดเป็นนะครับ
ก็เขาหมอเขาแนะนำเขาครับ
อ๋อ
เขาก็เอายาให้แล้วก็เขาก็ไปฉีด
ไอ อินซูลินน่ะเหรอ
ครับอินซูลิน
ที่ยายก็ยังอยู่เลยเปล่าเหรอ
ไม่ครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีผมหมายถึงพี่เขยผมเขาฉีดเอง
อ๋อแล้วที่พี่ฉีดเองไหมครับ
ของผมมันยังไม่ถึงเขา ของผม
อ๋อแสดงว่าพี่เขยก็เป็นเบาหวานกันเหรอ
ครับ
อ๋อ อาการมันมีหลายระดับใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าหนักที่สุดก็คือต้องฉีดยาครับ เขาก็ไม่หายขาดเขาก็ แต่เขาต้องตัดขานะเพราะว่าเขามันเป็น
ตัดขาเลย
ครับมัน ของเขาแล้วมันเป็นแผลแล้วมันไม่หายอ่ะ หมอก็ต้องว่าตัด ขา
น้านอนดึกไหมครับ
ผมก็ ประมาณ4 ทุ่มครับ
แต่ผมเคยรู้ว่าเบาหวานอ่ะคนแถวบ้านเคยเป็นนะ เขาอย่านอนดึก
ครับเพราะว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอหมอเขาบอกว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ ใช่ครับ อย่านอนดึก
ครับ
แล้วก็อะไรนะ ไม่อาบน้ำตอนกลางคืนเนอะ อาบตอนเช้าเอา
เพราะว่าต้องไม่กินเหล้าไม่อะไรทั้ง
อ่า นะลองปรับดูอ่ะอย่านอนดึกก็ได้ได้เปล่า สัก3 ทุ่มได้ไหมครับ
สัก3 ทุ่มมัน คนมันก็เดินไปเดินมามันก็
อ๋อ นอนไม่ได้ อ๋อมันนอนไม่ได้
นอนไม่ได้
นี่ก็อยากทำงานเนาะ
ครับ ถ้ามันหายผมก็ทำงานได้ รอให้มันหายก็ไม่หาย
ตอนนี้อาการมันเป็นไงบ้างครับ
มันก็ปวดตามข้อมือครับปวดตามข้อมือปวดตาม
ปวดเหรอ มันชาไหมครับ
แต่เท้าชาอยู่มือมันปวดตามข้ออย่างนี้
เท้าชาแต่มือปวด
ครับ ตอนเช้านี่ต้องไปออกกำลังกายตรงโน้นนะตรง เซเว่นหน้าแมคโครนั่นนะตรงนั้น
อ๋อเขามีออกกำลังกายเขาไปออกกับเขาเหรอ
มันก็ ไปทำยกๆแยกๆไปอย่างนั้นเลยครับ
ครับครับ
มันก็
ว่าเราอยากหาย
ครับ ถ้าอยู่เฉยๆมันก็ มันก็ไม่ดี ตรงที่สวนสาธารณะผมก็ ออกกำลังกายเหมือนกันเขาก็มีที่ออกกำลังกายตรงนี้
แล้วจะกลับบ้านอีกไหมครับ
ผมก็อยากกลับอยู่ครับแต่ว่ามัน ผมก็ตอนนั้นผมก็อยากกลับแต่ว่ามันไม่มีตังค่ารถแต่ตอนประมาณสัก หลังสงกรานต์ มันรวบรวมเงินยังไงมันก็ไม่พอก็เลย อยู่ไปก่อนแล้วเผื่อมีคน เขามีน้ำใจมีใจบุญเขาก็จะขาดมาให้เราก็ไปตรงนั้น
ไม่อยากกลับไปทำอะไรอ่ะ
กลับไปก็คือ ทำอะไรช่วยเขาก็แก๊กบ้างแล้ว ทำ บางครั้งก็ไปโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างแล้วก็
ไปทำอะไรแล้วครับ
เผื่อมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วเผื่อเราได้ไปมั่ง ไปโรงพยาบาล
อ๋อที่บ้านอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาล
ครับก็ประมาณ2 กิโลมันไม่ได้ว่าอยู่ไกลเหมือนนี่ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันโรงพยาบาลนพรัตน์มันก็ไกลไม่ใช่ใกล้ๆ
อ๋อ ครับครับครับ แล้วกลับบ้านแล้วจะขึ้นมาอีกไหมครับเนี่ย
ก็ ต้องดูอาการมันก่อนนะครับอาการถ้ามันดีขึ้นก็อยู่บ้านก็ไม่ นั่น
โอ้แล้วกลับบ้านใช้เงินเท่าไหร่อ่ะครับ
ก็ ถ้า เราไป ก็หมายถึงอะไรครับ
ค่ารถอะครับ
ค่ารถก็ รถ
เนี่ยพอไหมครับกลับบ้านพอไหมครับ400
ก็400ก็พอแต่ว่ามันต้องค่ารถกลับบ้านอีกรถ ค่ารถเข้าบ้าน100เพราะว่ามันรถ3 ล้อเครื่องครับต้องเหมาเข้าบ้าน
อ๋ออีก100
ครับเพราะว่า
เป็น 500เลย
ครับ
อ่ะผมให้อีก100
ครับ
อ่ะ ครับ
ครับขอบคุณครับ ผมพรุ่งนี้
เนี่ยน่าจะพอแล้วแหละ
ครับพอแล้ว ก็พรุ่งนี้ ผมก็ต้องซักผ้าซักอะไรก่อน
อ๋อครับ
ซักผ้าตากให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไป ตากผ้าถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะแห้งอยู่พรุ่งนี้
แล้วอยู่บ้านจะสบายกว่านี้ไหมครับเนี่ย
มันก็
น่าจะดีกว่าไหมครับ
น่าจะดีกว่าครับน่าจะดีกว่า ดีตอนนอนนั่นแหละเราก็ได้พักผ่อนตามสบาย
ครับครับ แล้วผมไม่กลัวแล้วนะครับ
ครับ
ขอตัวก่อน
ครับครับครับขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยโชคดี
ครับครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ไปที่ไหนต่อครับ
ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ
อ๋อ ครับ
มากครับโชคดีนะครับโชคดีนะครับนะ